สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝนก็จะพาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศนะคะ งานจับของขวัญนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะคะ จัดให้เด็กๆนะคะในหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ในงานนะคะเราก็จะมีอาหารให้เด็กๆด้วยนะคะ มีอาหารมีเครื่องดื่มนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ มานะคะ เกือบครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการแจกอาหารกันนะคะ
มีอะไรชิม มีตะเกียบไหมเหรอ
วิดีโอ ตอนนี้เด็กๆก็มาเข้าแถวนะคะ เพื่อรอรับอาหารนะคะ ของกินกันแล้วนะคะ เด็กๆในหมู่บ้านก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นงานเล็กๆนะคะ จัดเพื่อเด็กๆนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะคะ
มาหาได้ไหม ยังไม่มาเลย
นี่มันไทยเอาลูกชิ้น
กำลังจบเลย
จกกับมือเลยนะ
เอาไหน
ทางนู้นอะไรยำยำวุ้นเส้น อันนี้ลูกชิ้น แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย เด็กๆ
ถ้าใครเอาวุ้นเส้นบอกเลยเด้อเอาวุ้นเส้นด้วยน่ะไม่เป็นไรกินทั้งวุ้นเส้นทั้งลูกชิ้นนั่นแหละ ถ้าไม่อิ่มเอาอีกเด้อ น้ำจิ้ม โอ้เขาใส่ทางนู้น
อ๋อนี่แม่อยู่นี่ไงลูก
ถ่ายให้เขาด้วย
คนนี้ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว โอ้ยไม่ชอบเลยค่ะ ได้เวลาจับของขวัญแล้วนะคะ เด็กๆก็มาต่อแถวนะคะ เพื่อที่จะจะจับของขวัญนะคะ เอด้าก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เอด้าก็ไม่ค่อยจะอยู่เลยนะคะ ง่วงนอนนะคะ ทุกคนก็ไปชมบรรยากาศกันนะคะ
เด็กที่ยังไม่ได้รีบไปนะนั่งรอก่อนนะขอถ่ายรูปก่อน
<laughs>
ได้พิเศษได้พิเศษ แล้วจะนั้นไอ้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 เฮ้ยนี่เลยเฮ้ย แม่ค่ะน้องแม่ค่ะน้องเสียใจด้วย ไอ้ตั้มได้เบอร์หนึ่ง ไอ้ตั้มได้ตั้มพิเศษอันใหญ่เลยถูกว่ากระจายกระจายเลยเนาะ ไอ้ตั้มได้ได้เบอร์หนึ่งได้เบอร์หนึ่ง ไอ้เอาเบอร์พิเศษเด้อ มันเอาพี่